นะการปฏิบัติคืออะไร นะ ส่วนมากก็คือเข้าใจกันว่าปฏิบัติคือนั่งสมาธินะ นั่งสมาธิแล้วต้องสงบเนี่ยชาวบ้านทั่วไปก็มักจะคิดอย่างนั้น ว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เนืองๆไปตลอดทั้งวันทั้งคืนเท่าที่จะรู้ได้ นะรู้ก็รู้ว่ารู้ถ้าไม่รู้ล่ะถ้าไม่รู้ก็รู้ว่าไม่รู้แค่นั้นแหละ นะขอเพียงอย่างเดียวคือเฝ้าสังเกตดู กายใจตัวเองไปตลอดทั้งวันนั่นแหละคือการปฏิบัติ นะ อาจจะมีพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นสวดมนต์ไหว้พระ นะต้องเดินจงกรมนั่งสมาธินะแล้วมักจะมีคำพูดประเภทว่า นะปฏิบัติในรูปแบบนะเวลานี้ต้องปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ นะเวลาอื่นก็ปฏิบัตินอกรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งว่าไม่มีอะไรอยู่นอกรูปแบบแม้แต่อย่างเดียว ตราบใดที่เรายังมีสติรู้ตัวอยู่ นั่นแปลว่าเราอยู่ในรูปแบบ อยู่ตลอดเวลา นะ แต่ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่นั่นแหละไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติ ต่อให้โยมนั่งสมาธิอยู่อีกนะนั่งสมาธิแล้วก็หลับเคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินอย่างเงี้ยนะนี่ไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติ ได้แค่นั่งเฉยๆนะ หรือเดินจงกรมอยู่แล้วก็ปล่อยจิตฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยนะไม่มีสติรู้ตัว ก็ไม่ได้เรียกว่าปฏิบัติ ไม่ได้เรียกว่าเดินจงกรมด้วยซ้ำไป เรียกว่าเดินเล่นอาจจะพอได้อยู่นะ แค่นั้นเองแต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ นะอาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยท่านมีสามตัวนี้อยู่ก็แปลว่า เราอยู่ในการปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนทำอะไรอยู่ก็ตาม นะขอให้ทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้ให้มันชัดเจน จะได้ไม่สับสน จะได้ไม่ติดในรูปแบบอะไรจนเกินเหตุ เพราะส่วนมากเวลาถามโยมปฏิบัติสายไหนมานะครับมักจะบอกสายโน้นสายนี้หลวงพ่อองค์โน้นหลวงปู่องค์นี้ นะแล้วก็จะมีรูปแบบเฉพาะของแต่ละสายใช่ไหมล่ะ สายนี้ก็พุทโธอย่างเดียวเลยนะสายนี้ก็ต้องพองหนอยุบหนอสายนี้ก็ต้องอานาปานสติเท่านั้นสายนี้ก็ต้อง ยกมือเคลื่อนไหวสร้างจังหวะอะไรไปอะไรเงี้ยเนี่ย นะหรืออาจจะมีวิธีการปฏิบัติอะไรที่พิสดารยิ่งไปกว่านี้แล้วแต่นะ เรามักจะมาแบ่งแยกว่าเป็นสายโน้นสายนี้กันแต่ถ้า ศึกษาทำความเข้าใจกับสิ่งที่พระเจ้าสอนก็จะรู้ว่า ไม่มีสายไหนทั้งนั้นเลย ทุกสายล้วนแล้วแต่รวมลง นะสู่สายการปฏิบัติของผู้เจ้าล้วนๆทั้งหมดเลย ไม่ว่าใครที่ไหนจะสอนก็ตาม นะ แล้วก็เป้าหมายก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละก็คือ การดับทุกข์ อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่สับสนวุ่นวายเราไม่ได้มานั่งเพื่ออะไรทั้งนั้น ไม่ได้มาเดินจงกรมเพื่อเอาอะไรไม่ได้มานั่งเพื่อเอาอะไรทั้งนั้น นะมาฝึกเพื่อที่จะสละละวาง นะ บางคนบอกเอ๊ะมาสวดมนต์สักหน่อยจะได้สบายใจ บางทีสวดมนต์ก็ไม่ได้สบายใจอะไรนะสวดมนต์ก็นั่งคิดฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยสังเกตดูไหมบทไหนคล่องแล้วใจคิดไปไหนก็ไม่รู้ ปากก็ขยับไปว่าไปท่องได้หมดนะแต่ว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย นี่จะเรียกว่าสวดมนต์ได้ไหมเนี่ย นะจะเรียกว่าสวดมนต์ก็ไม่เชิงนะ จะเรียกถ้าสวดมนต์ก็ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้มีสติรู้ตัวอยู่จิตมันฟุ้งซ่านคิดเรื่อยเปื่อยไปอันไหนมันคล่องแล้วมันก็ว่าได้ เหมือนเราเดินไปห้องน้ำไม่ต้องรู้ว่ากำลังเดินไปห้องน้ำมันก็เดินไปห้องน้ำได้เพราะมันคุ้นชินเพราะมันอยู่บ้านเราใช่ไหมล่ะตื่นเช้ามาก็ เดินสะเงาะสะแงะงวงเงียไปก็ถึงห้องน้ำได้ไม่ใช่แปลกเพราะอะไรเพราะมันคุ้นชินอย่างนั้น แล้วปกติคนเราก็มักจะเป็นอย่างนั้นแหละนะก็คือ ทำอะไรแบบไม่รู้ตัว นะด้วยความคุ้นชิน กินข้าวคิดเรื่อยเปื่อย เดินไปไหนมาไหนก็คิดเรื่อยเปื่อย ไม่รู้เลยบางทีว่ากำลังเดินไปไหนนะ รู้แต่ว่ากำลังเดินอยู่หรือรู้ว่าแต่ว่ากำลังคิดเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่อย่างนี้ นะมันก็เลยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทีนี้ก็กลายเป็นว่า ในขณะที่ร่างกายทำอย่างหนึ่ง จิตก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะหรือในขณะที่จิตมีอาการ อะไรเกิดขึ้นในขณะนั้น ก็ไพล่คิดไปอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่น มันทุกข์อยู่ในใจอย่างเงี้ยนะรู้สึกหนักอกหนักใจรู้สึกเครียด แต่จิตคิดไปเรื่องไหนแล้วนะ เรื่องโทษคนโน้นโทษคนนี้มาทำให้เราทุกข์ไม่น่าจะพูดกันเราอย่างนี้เลยทำให้เราต้องคิดมากอะไรปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อยแล้วทีเนี้ยนะแทนที่จะอยู่กับอาการเครียดนั้นอาการเครียดหน้าตาเป็นยังไง อาการโกรธหน้าตาเป็นยังไงอาการทุกข์หน้าตาเป็นยังไงไม่เห็นแล้วทีนี้พอมัวแต่ไปปรุงแต่งคิดต่อไม่อยู่กับปัจจุบันขณะ นี่คือความไม่เข้าใจ สำหรับนักภาวนานักปฏิบัติเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะขณะนี้ทำอะไรรู้ทัน ขณะนี้ทำอะไรรู้ทันอยู่เงี้ยนะเนืองๆไปเงี้ย นะ นั่นคือการปฏิบัติ เราได้ปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้น เราจะรู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือใจมันเบา นะใจมันเบาสบายต่อให้นั่งปวดขาอยู่ถ้าสติสัมปชัญญะรู้ทันอยู่มันก็ไม่ไปหนักอกหนักใจกับอาการปวดขานั้น นะให้ไปสังเกตดู นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยจิตใจมันก็ เลื่อนลอยเรื่อยเปื่อย หรือบางคนเครียดตั้งใจเต็มที่เอาเป็นเอาตายกับการปฏิบัติตั้งใจซะจนเกินเหตุยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเครียดยิ่งทุกข์นั้นแปลว่าไม่ใช่แล้ว ปฏิบัติอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะแปลว่าขณะนั้นมันไม่ได้มีสติสัมปชัญญะอยู่มันมีแต่ความโลภ มีแต่ความอยากจะปฏิบัติอยากจะให้มันสงบ นะอยากจะให้มันสบายอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นให้ไปสังเกตดู สภาพจิตของตัวเองเงี้ยเวลาเราฝึกตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ไหนมาสอน นะตอนที่อาตมานิมนต์ครูบาอาจารย์รูปโน้นรูปนี้มาท่านมีวิธีการสอนแตกต่างกันไปไม่มีใครพูดเหมือนกันหรอก เทคนิคการสอนของท่านก็แตกต่างกันไปเทคนิคการภาวนาก็ต่างกันไป แต่มันจะไปลงรอยเดียวกันทั้งหมดนี่อาตมาตัวอาตมานี่แหละเป็นประมาณเพราะเอาตัวเองไปฝึกอย่างนี้มาแล้ว ไม่ว่าจะพุทโธไม่ว่าจะพองหนอยุบหนอสภาวะญาณภายในเหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่าง ไม่ว่าจะปฏิบัติรูปแบบไหนบางคนไปสายอาจารย์โคเอนก้ามาอย่างเงี้ย อาตมาก็ไปมาแล้วไปฝึกมาแล้วไปลองมาแล้วมันเป็นยังไงอ้าวมันก็เหมือนกัน นะ ตัววิปัสสนาญาณตัวปัญญาภายในที่มันเกิดขึ้น นะ เหมือนกันหมดทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเวลาเราปฏิบัติแบบไหนอยู่ก็ตามเถอะขันธ์ห้ามันก็ไอ้ขันธ์ห้าเดียวกันนี่แหละเราก็ใช้ไอ้รูปนามนี่แหละ เราก็ใช้ขันธ์ห้านี่แหละ นะทำหน้าที่ฝึก นะมันไม่มีอะไรแตกต่างหรอกเวลาทุกข์มันจะปฏิบัติแบบไหนมันก็ทุกข์เหมือนกันนี่แหละ เวลามันจะสงบจะปฏิบัติแบบไหนมันก็สงบเหมือนกันนี่แหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย เวลาปัญญามันจะเกิดเวลามันจะเห็นรูปนามเกิดดับเวลามันจะแยกกายแยกใจแยกธาตุแยกขันธ์อะไร มันก็อันเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าปฏิบัติแบบนี้แล้วมันจะแยกไม่ได้ปฏิบัติแบบโน้นแล้วมันจะแยกไม่ได้ไม่เกี่ยว นะไม่เกี่ยวทั้งนั้นหรืออย่างแม้กระทั่งเรื่องของความสงบอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าต้องนั่งสมาธิเท่านั้นถึงจะสงบ ต่อให้วิ่งอยู่มันก็สงบ ให้เดินอยู่มันก็สงบได้ถ้ามันทำจนชำนาญแล้วอย่างเงี้ยนะ เราจะได้เคยได้ยินสำนวนหนึ่งไหมเอโกทิภาวะอย่างเงี้ยเวลาเราสวด นะเรื่องของอริยมรรค8เนี่ยนะตัวสัมมาสมาธิ นะเอโกทิภาวังนะ เพราะในตัวเอโกทิภาวะหรือภาวะที่จิตมัน รวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะ มันมีภาวะเหมือนมีดวงรู้ตัวผู้รู้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ที่มันดูอยู่ข้างนอกแล้วมาเห็นผู้รู้ภายในเห็นกายเห็นใจกำลังทำงานอยู่ เห็นร่างกายเดินอยู่เห็นใจคิดนึกเรื่องราวต่างๆอยู่เงี้ยนะ มันเห็นอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนบางทีต่อให้วิ่งอยู่มันก็เห็นเดินอยู่มันก็เห็นไม่ใช่เห็นเฉพาะไอ้ตอนนั่งสมาธิ นะ เห็นก็อยู่เป็นเดือนเดือนบางทีนะ ตัวเอโกที่ภาวะเนี่ยนะ แปลว่าอะไรแปลว่ามันสามารถที่จะทรงสภาพของจิตที่เป็นฌานทรงสภาพจิตที่เป็นสมาธิได้ทั้งวันทั้งคืนถ้าเรารู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องมีสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่อง นะ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆฝึกไปค่อยๆทำความเข้าใจทำความ สังเกตดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าการภาวนานั้น นะ จะแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มี การ รู้สึกตัวเนืองๆ จะ ครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์มาจากไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะท่านไม่สามารถจะมาเสกเราให้เราไปเห็นรูปนามเกิดดับได้มีแต่เราต้องลงมือฝึกเองทั้งนั้นหรือต่อให้พระเจ้า มาเทศสอนเราอยู่ตรงนี้นะถ้าเราไม่มีความภาคเพียรไม่มี การพินิจพิจารณาไม่มีสติสัมปชัญญะนะ ก็ไม่มีทางเข้าใจไม่มีทางรู้เรื่องอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะเวลาที่จะปฏิบัติภาวนาอะไรก็แล้วแต่ นะครูบาอาจารย์เป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เรามีความภาคเพียร ประคับประคองให้เราเดินตรงทางแค่นั้นเองที่เหลือล้วนแล้วแต่เราเท่านั้นที่จะต้องเดินเอง พระครูบาอาจารย์พยายาม พูดขนาดไหนกูก็ไม่ยอมเดินสักที ชวนขนาดไหนกูก็ไม่ยอมไปสักทีมันก็นั่งอยู่ที่เดิมแค่นั้นเองมันจะไปไหนได้แค่นั้นมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น นะแต่มันลุกขึ้นมาเดินแล้วเดินผิดเดินพลาดหลงทาง เปะปะเนี่ยมันก็รู้เองทางไหนถูกทางไหนผิด เดินไปพักใหญ่มันไม่ใช่แล้วเว้ยเดี๋ยวมันก็เดินย้อนกลับมาเดินลองเปลี่ยนเส้นใหม่ดูสิ ทางขวาผิดไว้ไปทางซ้ายถูกไหมทางซ้ายยังผิดไปตรงกลางถูกไหมเดี๋ยวมันก็หาทางจนถูกจนได้แหละถ้าคนถ้ามันจะไปนะถ้าคนมันจะฝึกถ้าคนมันจะทำ แต่ถ้าคนมันจะไม่เอานี่พูดให้ตาย นะ ขยันอ่านอย่างบางคนฟังธรรมะทั้งวัน นะแต่พอบอกให้ฝึกกูไม่ยอมฝึก ให้รู้สึกตัวไม่ยอมรู้สึกตัวก็ได้แต่ฟังธรรมเนี่ยฟังธรรมแล้วก็เพลิดเพลินอ๋อ ได้แต่เคลิบเคลิ้มโอ้หลวงพ่อเป็นพระอริยะหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์กราบไปกันอยู่นั่นแหละกราบให้ตายตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมานะ โง่อยู่เท่าเก่านั่นแหละนะ มันหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์น่าจะเป็นอริยะอรหันต์อย่างไหนก็ไม่ได้สำคัญเลย นะถ้าเราไม่ได้ลงมือฝึกด้วยตัวเองนี่นะท่านเป็นเรื่องของท่านนี่บุญของท่านบารมีของท่าน นะมันอยู่ที่ตัวเราที่เหลือนะอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะฝึกไหมเราจะทำไหม นะ ถ้าเราลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่เชื่อหรอกเรื่องพวกนี้ไม่มีแล้วพระอริยะเดี๋ยวนี้ พระอรหันต์เดี๋ยวนี้ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรลองฝึกดู วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็รู้ขึ้นมาเองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ พระอรหันต์ก็ไม่มีเขางอกออกมามีหางโผล่ออกมาเป็นผู้วิเศษอะไรแปลกๆพิสดารมากกว่าชาวบ้านนะก็เป็นหลวงปู่หลวงตาเหมือนกับเราธรรมดานี่แหละนะ หรือบางทีเป็นฆราวาสญาติโยมที่ซ้ำไปที่ท่านปฏิบัติอยู่แล้วท่านก็รู้ท่านเห็นธรรมอะไรของท่านเองอย่างนี้นะ ก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ใจท่านไม่ทุกข์แค่นั้นแหละ ทีนี้ทุกข์ไม่ทุกข์แต่มันก็ไม่ได้สามารถที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นได้บางที ท่านก็เฉยๆอยู่ท่านก็ไม่ค่อยจะไปวุ่นวายอะไรกับใครแค่นี้ นะว่าเราเองเวลาปฏิบัติไปมันก็จะเห็นสภาพจิตแบบนี้เราจะรู้เองว่าอ๋อแท้จริงแล้วไม่ได้มี อะไรต้องเป็นอะไรทั้งนั้นแหละมีแต่สภาพจิตที่มีปัญญา นะเข้าไปรู้ไปเห็นจนกระทั่งมันฉลาดขึ้นไม่ไปติดหลงอยู่ในอารมณ์ต่างๆนะไม่ไปคอยวุ่นวายอะไรกับคนโน้นคนนี้นะไม่หลงอยู่กับอารมณ์แบบโลกโลกทั้งหลาย เนี่ยอันนี้มันเกิดเองรู้เองเห็นเองยิ่งปฏิบัติไปยิ่งไม่ต้องเป็นอะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆนะต่อให้คนหนึ่งก็มาสมมติเรียกเราว่าเป็นพระอริยะพระอรหันต์อย่างไหนเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาทั้งนั้นแหละ นะเพราะมันไม่มีเราอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นฝึกไปทำความเข้าใจไปนะมันจะค่อยฉลาดเรียนรู้ รู้อะไรก็รู้กายรู้ใจรู้รูปนามขันธ์ห้ารู้ธาตุรู้ขันธ์นี่แหละ รู้ธรรมชาตินี่แหละว่ามันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ไม่ได้มีอะไรต้องเป็นอะไรทั้งนั้นรู้กระบวนการทำงานของธรรมชาติรู้กฎธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติก็แค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปอย่างนี้ นะเพราะการที่มีครูบาอาจารย์มาเนี่ยบางทีก็เป็นช่วยเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยกระตุ้นให้เรามีความภาคเพียร นะที่จะฝึกฝนตัวเองบางทีมาเจอครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะรู้สึกได้เองอ่ะ คนเนี้ยครูบาอาจารย์ของเราเลยพอพูดแล้วรู้สึกหลุดเลยไอ้ที่ติดอยู่มันได้ที่ค้างคาใจอยู่มัน หลุดเลยมันเดินต่อได้เนี่ยแปลว่าเจอครูบาอาจารย์แล้ว นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เจอครูบาอาจารย์ก็จะเปะปะงงๆเมื่อก่อนอาตมาก็เป็นนะปฏิบัติไปก็อธิษฐานจิตไปนะขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์สักวันนึง นะ แต่ว่าไอ้การที่จะเจอครูบาอาจารย์ไม่ใช่ไปนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะไม่ได้แสวงหาซะเลยจะทำไงก็ไม่เจอนะจะบอกให้ จะเจอครูบาอาจารย์ทำไงก็แสวงหาสิไปที่นี่เขาบอกครูบาอาจารย์ท่านสอนดีเอาไปหาท่าน ไปฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไม่เอาเปลี่ยนใหม่ไปหาองค์อื่นลองเปลี่ยนดูเอาองค์นี้พูด รู้สึกไอ้ที่เราติดขัดอยู่เป็นปีๆมันหลุดนะ องค์นี้ใช่แล้วลุยสู้ ปฏิบัติกับท่านท่านจะด่าว่าไงก็ยุให้ท่านให้ท่านด่าให้ท่านว่าอย่างนั้นให้ท่านเคาะกะโหลกให้เคาะสนิมให้อย่างนั้น ปฏิบัติไปสักพักก็จะรู้เองว่าอ๋อมันเดินหน้าไปได้ นะแสดงว่าเจอครูบาอาจารย์แล้วแต่นี้ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้แปลว่าจะพาเราไปจนถึง ฝั่ง ได้ตลอดนะบางทีก็พาได้ถึงจุดหนึ่ง ไปต่อไม่ได้แล้วองค์นี้สอนเราได้แค่นี้เปลี่ยนองค์ใหม่ก็แค่นั้นเองจะไปแบกไปทำไมครูบาอาจารย์ นะพวกที่ชอบอ้างลูกศิษย์หลวงปู่องค์โน้นหลวงพ่อองค์นี้แล้วไง ตัวเองก็ยังโง่อยู่เท่าเก่า นะแบกครูบาอาจารย์อยู่นั่นแหละบางคนเป็นอย่างนั้นนะ คิดว่าครูบาอาจารย์แล้วนี่พระอรหันต์ใครก็ว่าท่านเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์แล้วไง พระอรหันต์ก็เรื่องของท่านแล้วเราเป็นไง ก็เราเป็นลูกศิษย์ของพระอรหันต์แล้วยังไงต่อ นะลูกศิษย์พระอรหันต์กูก็มีมานะทิฏฐิแบกอยู่นั่นแหละแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย นะว่าได้กราบท่านได้ไหว้ท่านก็เป็นบุญของเราแล้วแล้วไงต่อมันจะเอาบุญอะไรนักหนาเนี่ยเกิดมาเนี่ย นะไม่เอาได้ไหมละบุญเนี่ย ให้มันอยู่เหนือบุญเหนือบาปได้ไหม บาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอาเนี่ยไม่คิดอย่างนั้นมั้งเหรอ นะ หลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายที่ท่านเป็นพระอริยะอรหันต์ที่เราคิดว่าท่านเป็นเนี่ยท่านไม่เอาหรอกบุญบุญท่านก็ไม่เอาบาปท่านก็ไม่เอาท่านอยู่เหนือบุญเหนือบาป ไอ้เราก็จะเอาแต่บุญอยู่นั่นแหละจะเป็นไหนก็กูจะเกาะขาอาจารย์ไปอย่างเงี้ยนะ พระเจ้าท่านก็สอนเมื่อก่อนนี่ก็มีคนคลั่งอยู่อย่างนี้แหละไปไหนก็เดินตามพระเจ้าไปไหนก็ จ้องมองดูพระเจ้าอยู่นั่นแหละนะพระเจ้าท่านก็บอกว่าต่อให้เกาะชายสังฆาฏิเรา ก็ไม่ได้ชื่อว่าอยู่ใกล้เรานะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะ ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมนะไม่ใช่ผู้ใดเห็นตัวเราแล้วจะเห็น ธรรมนะไม่ใช่นะต้องเห็นตัวธรรมะเห็นตัวธรรมะคือเห็นอะไรเห็นธรรมชาติ นะเห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นที่กายที่ใจนั่นแหละมันชื่อว่าเราเนี่ยมีเป็นศิษย์มีครูเป็นอย่างนั้น ครูบาอาจารย์บอกขนาดไหนกูก็ยังโง่อยู่เท่าเก่าให้ฝึกให้ทำอะไรกูก็ไม่เอาสักอย่างเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ นะสายปฏิบัตินี่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโยมหลายคนชอบเขาฝากตัวเป็นศิษย์โยมไม่ต้องมาฝากหรอกโยมปฏิบัติไปถ้าสภาวะก้าวหน้าไปว่าโยมเป็นลูกศิษย์อาตมา แต่ถ้าสภาวะไม่ได้ไปไหนมาไหนปฏิบัติไปเยอะๆแย่ๆ นะเจอทุกหน่อยกูวิ่งหนีไม่เอาแล้วนี่ไม่ได้เรียกว่าลูกศิษย์อาตมาหรอกมันไม่ได้เป็นลูกศิษย์เพราะว่ามาฝากตัวเป็นศิษย์มันเป็นลูกศิษย์เพราะสภาวะที่มันเดินหน้า นะอยู่มันเป็นอย่างนั้น นะ ถ้าเราปฏิบัติไปนะแล้วมีความเข้าใจในคำสอนของพระเจ้ามากขึ้นแปลว่าเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้า นะเป็นชาวพุทธตั้งแต่เกิดเลยเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านแต่ไม่รู้เรื่องพุทธศาสนาเลยสักอย่างอย่าไปอ้างว่าเป็นชาวพุทธ นะ ทำทานยังไงให้ถูกต้องยังไม่รู้เรื่องเลยจริงไหมกราบพระยังไงให้ถูกพระจริงๆเนี่ยบางคนยังไม่รู้เรื่องเลย สวดเอาขลังอย่างเดียวสวดเผื่อกูจะรวย ใช่ไหมไปกราบพระเผื่อจะถูกหวยอะไรเงี้ย นี่ห่างไกลจากความเป็นพุทธมากแค่นั้นเอง ทำให้มันรู้เรื่องทำให้มันเข้าใจ นะอย่าไปทำอะไรตามๆไปแบบโง่ๆนะไม่มีประโยชน์ นะ อ้าวต้องว่าสวดมนต์เย็นกัน